Journal with me วันนี้นะคะ เป็นเหตุเกิดจากความเหงาค่ะ คือน้ำหวานคิดถึงวิวที่นิวซีแลนด์นะคะ เป็นสามแยกระหว่างถนนโคโคปุกับคาราโรดนะคะ เพราะว่าน้ำหวานนะได้คุยกับ host mom อะค่ะ แล้วพอคุยไปคุยมาก็โหแบบ flashback ความหลังเก่าๆ คิดถึงมากพอจนทำคลิปอะค่ะ คลิปแรกคือคลิปนี้ที่วาดรูปวิวนะคะ แล้วก็คลิปที่ 2 ค่ะ เป็นคลิปเที่ยวทิปนะคะ วันศุกร์นี้เดี๋ยวน้ำหวานจะปล่อยออกมาในช่องนี้ละค่ะ น้ำหวานจะพาทุกคนไปลัดเลาะดูเมืองดูมุมที่น้ำหวานเคยไปอยู่นะคะ กลับมาที่ Journal with me หน้านี้นะคะน้ำหวานใช้สีไม้ระบายน้ำเป็นหลักค่ะ ตอนแรกอะกะว่าจะลองวาดแบบเหมือนขีดเส้นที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 แล้วให้มันแบบตัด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 กันอะทำเสร็จก็ประหลาดก็เลยตัดสินใจระบายแบบนี้ไปเลยนะคะ สีน้ำหวานไม่อยากให้เป็นสีของจริงมากค่ะ อยากให้เป็นสีที่สะท้อนถึงอารมณ์ที่น้ำหวานได้เห็นวิวนั้นมากกว่าเป็นสีของวิวที่หวานเห็นด้วยตาค่ะ และนี่คือน้องตาปั๊ม DIY ของ Shiny นะคะ ไม่ได้หยิบมาใช้นานมากเลยแบบว่าขี้เกียจทำความสะอาด โอ้ อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ เป็นสติกเกอร์ตัวอักษรนะคะ จาก handmade by nf_ ค่ะเดี๋ยวหวานแท็กไว้ให้ ตัวสติกเกอร์ของเขานี่คือวิ่งวับมาก และการแพ็คคือแน่นหนาสุดๆค่ะ ที่น้ำหวานดิกป๊อกๆไปเมื่อกี้ค่ะ เป็นกระดาษแข็งที่เขาเอาไว้ดามสติกเกอร์ตอนส่งมาให้เรา คือหนาขนาดนั้นนะ ถ้าขนส่งสามารถทำให้มันยับได้นะ น้ำหวานต้องไปถล่มขนส่งแล้วแหละ น้ำหวานซื้อมาแผงละ 20 บาทนะคะ ใครสนใจก็ลองไปดู Instagram ที่น้ำหวานแท็กเอาไว้ หรือไม่ก็เข้าไปในลิงก์ที่อยู่ใน bio น้ำหวาน ในลิงก์นั้นนะคะ ก็จะเห็นสินค้าที่น้ำหวานใช้ในคลิปนี้ค่ะ